สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Financial Literacy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณนั้นเข้าใจเกี่ยวกับการเงิน รวมถึงใช้เงินเป็นในชีวิตจริงค่ะ ถ้าเราพูดถึงการเงินแล้วนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายากหรือซับซ้อน แต่รายการนี้ค่ะ เราจะทำให้คุณนั้นเข้าใจเกี่ยวกับการเงิน ถ้าเราเข้าใจการเงินถูกต้องนะคะ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ค่ะ ซึ่งภายในรายการนี้นะคะ คุณจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ รวมถึงนักคิด ซึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน การวางแผนเกษียณนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการจัดการการเงินในชีวิตประจำวัน รวมถึงค่ะ จะทำให้คุณนั้นสามารถเข้าใจการเงินได้มากขึ้นด้วย และวันนี้ค่ะในรายการของเรานะคะ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ซึ่งจะมาร่วมแชร์มุมมอง แล้วก็แนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งจะทำให้คุณนั้นสามารถมองแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความกังวลเกี่ยวกับการเงิน และสามารถเติบโตไปอย่างมั่นคงพร้อมๆกันได้ในรายการค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปรู้จักกับการลงทุนโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะจากความเข้าใจของ Financial Literacy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดเงินออม ซึ่งการลงทุนในระยะยาวนะคะ ตอนนี้เราดูแค่กำไรไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับความยั่งยืนนะคะ เพื่อสามารถรองรับกับเทรนด์โลกในอนาคตด้วย ซึ่งภายหลังเองค่ะ ภาคธุรกิจและการลงทุนเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของ อี เอส จี หรือแนวคิดในการพัฒนาอย่างยั่งยืน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ สามารถติดตามได้ในบทสัมภาษณ์ค่ะ
ไปดูเหตุผลสำคัญที่เราควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Financial Literacy หรือความรอบรู้ทางการเงินกันค่ะ เริ่มที่ปัจจุบันระดับหนี้ครัวเรือนของไทยสูง หากไปบริหารจัดการหนี้ก็จะกลายเป็นตัวฉุดความมั่งคั่งของตัวเราเอง รวมถึงการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยหนี้สินครัวเรือนไทย ล่าสุดในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สิบหกล้านสามแสนสองหมื่นล้านล้านบาท และถ้าเราเปรียบเทียบหนี้กับ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ พูดง่ายๆก็คือ มูลค่ารายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็พบว่าหนี้ครัวเรือนสูงคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหก ต่อ จี ดี พี เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้น ถ้าหากเรามีความรอบรู้ทางการเงินและการลงทุน แม้จะมีหนี้ เราจะสามารถบริหารจัดการหนี้ที่มีให้สามารถลดลงและหายไปในที่สุดได้ และจะได้ไม่เป็นหนี้นาน หรือมีหนี้ยันเกษียณ สำหรับทุกคนที่มีรายได้จึงควรออมเงินและสะสมความมั่งคั่ง รองรับการเกษียณ รองรับเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เผื่อเอาไว้ ที่สำคัญเมื่อเราออมเงินได้แล้วค่ะ หากเรามีความรู้ทางการเงิน จะสามารถต่อยอดเงินออมให้เติบโตได้ เพราะถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆ ค่าของเงินก็จะลดลงด้วย เนื่องจากว่าภาวะเงินเฟ้อ หรือราคาสินค้าจะเพิ่มขึ้นทุกปี ราวร้อยละ หนึ่งถึงสาม ต่อปีด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังแนวคิดการจัดสรรรายได้ของคุณวาสิตล่ำซำค่ะ
อยากให้เริ่มจากตัวการทำรายได้รายจ่ายตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็กลับมานึกถึงในเรื่องของสิ่งที่เราจะจัดสรร คือรายได้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ควรจะต้องจัดสรรเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายจำเป็น ผมตีสักหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประจำวันประจำเดือน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องคิดเผื่อไว้ในอนาคตกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งอันนั้นหมายถึงว่าการใช้เครื่องมือทางการเงินประเภทหนึ่งในการที่ต้องมามาเผื่อไว้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกประมาณสักหนึ่งในหนึ่งในสี่เหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องการออมในอนาคต ทุกวันนี้ผมว่าประชาชนหรือแม้กระทั่งคนไทยก็กำลังเข้าใกล้ Aging Society มากขึ้นเรื่อยๆ เราทุกคนอายุยืนขึ้น สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ในอนาคตคือในเรื่องของการที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในอนาคตที่จะต้องเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆ อันนั้นก็ต้องออมไว้เผื่อ รวมถึงกรณีที่อาจจะมีความจำเป็นอนาคตที่เราไม่ไม่ได้คิดด้วย อันนั้นก็ต้องเผื่อการออมไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนนะครับมีความสำคัญและก็จำเป็น แต่ part สุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องขึ้นกับความเข้าใจในเชิงลึกของการลงทุนในแต่ละแบบ
เดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะ จากคุณจักรพันธ์ติระสิริชัยค่ะ
ทางด้านของคุณจักรพันธ์ ตีระสิริชัยค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ได้ออกมาพูดถึง Financial Literacy นะคะ บอกว่าไม่ได้สำคัญเฉพาะกับผู้ลงทุนเท่านั้น เพราะว่าสังคมไทยตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุค่ะ และถึงแม้ว่าทุกคนกำลังทำงาน มีรายได้เลี้ยงตัวเองก็จริง แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังเกษียณมักจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องมีการวางแผนทางการเงินที่ดีตั้งแต่วันนี้ในช่วงวัยที่ทำงานในการต่อยอดเงินออม และก็ควรแบ่งบางส่วนมาลงทุนด้วยค่ะ
การสร้าง Financial Literacy ของตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมีการทำอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบการทำของเราเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีนะครับ อย่างปัจจุบันเองเนี่ยเรามีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Set Invest Now นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผู้ลงทุนสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ โดยที่จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Financial Literacy เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องการออม การบริหารจัดการหนี้ของตัวเอง รวมถึงเริ่มการเริ่มลงทุนเนี่ยนะครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความคิดเห็นค่ะจากคุณจารุลักษณ์เรืองสุวรรณค่ะได้พูดถึงหลักการออมเพิ่มเติมไปฟังเสียงเพิ่มเติมค่ะ
ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ หรือว่าคุณจารุรักษ์เรืองสุวรรณค่ะได้ออกมาพูดถึงว่าองค์ความรู้ของ Financial Literacy ในปัจจุบันนั้นหาได้ง่าย แต่เราก็สามารถเริ่มได้ที่ตัวของเราเองนะคะ ถ้ามีหนี้ก็สามารถจัดการหนี้ก่อน จากนั้นก็เก็บออม และที่สำคัญค่ะ เราควรมีเงินออมสำรองเอาไว้เผื่อฉุกเฉินให้อยู่ได้นาน หก เดือน ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำงานค่ะ
หลักการแรกถ้าเป็นชาวบ้านนะคะ ต้องสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีรายรับรายจ่ายอย่างไร มีเงินสมมติหาได้วันละห้าร้อยบาท ถ้าเรายังเหลือเก็บ มันก็ถือว่าเราพอจะมีเงิน แล้วจริงๆหลักการการเงินของต่างประเทศเขาสอนคือต้องออมก่อนใช้ ไม่ใช่เหลือเก็บ ส่วนมากบ้านเราเหลือกินเหลือใช้ถึงเก็บถูกไหมแล้วมันก็จะไม่เหลือเก็บ